ตำแหน่งแบบตัวนี้เลยใช่ไหมตัวคาง รู้ใจหมด เข็มใหม่นะครับผม โอ้ย ร้อน ตัวอยู่ห้องซาวน่า พร้อมยัง เอาเงยหน้าขึ้นเลยพี่นิดนึงหันบิดตัวทางโน้นโอเค ไม่เจ็บเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ
ไวมาก ไม่รู้สึกอะไรเลย
เหรอ เออ สวย โอ้ เหลือแต่ล็อกข้างหลัง อืม ตัวนี้การการการเขาเหลือข้างหลังนะ
ถุงไหม
เวลาแบบ มีช่วงให้เราหมุนได้อะไรเงี้ยให้ตัวได้ จะใส่ชาร์จ